ว่าจะไปกรุงเทพ โอ้ยสู วานอะไรซ้ำนี่ซ้ำแก๊สตลอด บ่แม่นมันแขนอัวนอนสบายถึงนั่น
จับเอา
จับด้วยจับด้วยจับได้ป่ะนะ นนจับเอาจับเอา จับเอาไปเลี้ยงลูก
มาจับเอาเป็ดฝั่งนี้ เนี่ยมาจับเอากับแม่นี่เดินมา เดินมาเดินมาจับเอา จับเอาเลย จับเอา เลือกเอาตัวไหนเลือกเอา จับได้ไหมมาลงมาจับมันนี่ลงมาจับ ลงมาจับเอาลงมาจับลงมา ลงมาจับเป็ดลงมา <laughs> จับเอา เออจับเอาข้างหลัง <laughs> จับเอา จับได้ไหมจับเอา จับเลยจับเลยจับมันเลยนั่นแหละเออนั่นแหละจับเอาจับเอาเก่งค่ะ <laughs> เก่งค่ะจับได้ไหมคะ <laughs> จับจับไม่ได้ค่ะ <laughs> จับดีๆจับดีๆจับดีๆ จับดีๆค่ะ นี่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง นั่นแหละจับเอาจับเอาเลยค่ะจับเอา จับเลยจับเลย นี่เดินมาเดินมาทางนี้เดินมาทางนี้นี่ จับเลยจับ ช้าช้า <laughs> อ่ะลงมาลงมากับแม่มาแล้วเนี่ยลงมา ช้าช้าลงมา จับค่ะจับ อืมจับยังยังจับ <laughs> จับดีๆจับดีๆจับดีๆเออจับดีๆ <laughs> จับดีๆค่ะจับดีๆค่ะจับดีๆ อยู่ข้างหลังมันอยู่ข้างหลังมาจับ